สวัสดีครับท่านสมาชิกพิราบแข่งแห่งรัก วันที่สิบแปดกรกฎาคมหกสิบ กรง DK บางบอนก็ตาม step ของมันคือเข้าสู่ ขบวนการเตรียมนกสายเหนือเตรียมแข่งสายเหนือก็คือ ช่วงนี้ต้องไล่บิน นะครับไล่บิน ส่วนในการ ดูแล ส่วนต่างๆเรื่องขนเรื่องอะไรตอนนี้ให้กินใบมะขามแขกอยู่กินมาสิบสามวันแล้วขนร่วง แต่ร่วงไม่มากเท่าไหร่ นกพันธุ์ที่ร่วงเยอะ ครับ ที่นี่ปล่อยนกไม่ไม่เยอะ ปล่อยนกประมาณ ชุดละเจ็ดตัวแปดตัว เก้าตัวอยู่ในเกณฑ์นี้ จะไม่พยายามไม่ถึงสิบตัว เพราะว่าลมแรง การปล่อยนกเยอะๆตอนนี้นะอันตราย นกเวลามันบินเนี่ย เวลามันไปเที่ยวมันไปสูง ตามลมเนี่ยไปสูง แต่เวลานก มันบินกลับเนี่ยมันจะบินเตี้ย เวลาบินเตี้ยเสร็จเนี่ยมันก็จะเจอพวกสายไฟแรงสูงพวกนี้มันจะไม่ยอมลอดสายไฟหรอกมันจะบินเหินขึ้น ถ้าเราปล่อยฝูงใหญ่ๆเนี่ย สิบห้าตัวยี่สิบตัวเนี่ยหรือบางคนเนี่ยปล่อย เป็นร้อย ไม่รอด ถ้าจะต้องเสียนก ปล่อยครั้งหนึ่งเสียนกไปตัวหนึ่งสองตัว กว่าจะถึงซ้อมกว่าจะถึงแข่งที่จะเสียนกเท่าไหร่นะครับก็ไปคิดดูเองแล้วกัน กรง DK บางบอนนี่ไม่ประมาทเรื่องนี้ คนนกเราเพาะมาน้อยๆหกสิบตัว การปล่อยเราก็มีเวลาปล่อยพอ นี่ประมาณปลายเดือนกันยาก็ต้องเปิดทางแล้วเปิดทางบางบัวทอง ไอการเปิดทางนี่ไม่ใช่ซ้อมนะเปิดทางนี่คือ อ่าไม่ต้องไกล เราฝึกให้นกมัน รู้จัก บิน รู้จักล่องบินรู้จักเส้นทางที่จะกลับบ้าน บางบัวทองสักสี่เที่ยวห้าเที่ยวเนี่ยจนมันเจนจัดแล้วก็ จะเริ่มซ้อมจุดแรกก็นู่นปลาเผานู่นประมาณห้าสิบกิโลหกสิบโลประมาณนี้ จากปลาเผานี่เราก็โดดไปนู่นเลยเสนา ซ้อมนกนี่ไม่ต้องไปซอยจุดมากซอยจุดมาก เรื่องมาก ชนมากนะครับ พอเสนาได้ที่เสร็จก็ ไปนู่นเลยอ่างทอง แต่สำคัญอย่างเดียวว่านก บินอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะต้อง เอ่อ พื้นฐานต้องแข็งก่อน นกสุขภาพต้องดีกล้ามเนื้อดี สภาพขนดีนะครับ บินอยู่บ้านให้มัน อย่างต่ำนะต้องมีสี่ห้านาทีนะบินเล่นที่บ้าน ก่อนก่อนที่จะไปเปิดทางตรงนั้นนกต้องตรวจสอบสุขภาพนกของเราให้ดีแล้วก่อน ถ้านกไม่ดีไปก็ป่วยการหายนะครับ นี่กลับมาแล้ว ปล่อยสี่โมงสิบนี่ ยี่สิบห้าแล้วสิบห้านาที ไปเที่ยวกัน ช่วงนี้นกสุขภาพนกก็พอไหวตรง DK บางบอน ได้อาหารพิเศษของ เอ่อที่พมรชัยแนะนำมา เป็นอาหารเสริมพวกโปรตีน อาหารสำเร็จรูป เป็นอาหารเสริมนะไม่ใช่อาหารหลัก ให้กินหลังที่กินข้าว ตัวนี้ดีนะ กล้ามเนื้อนกมามาเร็วเหลือเกิน สุขภาพดี บินเองไม่ต้องไล่ ถ้าใครอยาก ให้นกสุขภาพดีแข็งแรงก็ไปซื้อมากินนะ แต่แพงหน่อยนะ ถุงหนึ่งสามโล พันสี่ ของเนเชอรัล ซื้อได้ที่พมรชัย ถ้ารักนกก็อย่าไปเสียดาย แต่มันก็แพงจริงนะสามโลกินแป๊บเดียวเองพันสี่ พวกยาดำญี่ปุ่นว่าโหดโหดเฟลบี้ว่าโหดโหดแล้ว ไอ้ตัวนี้ พอๆกันเลย แต่กินแล้วนกได้ผลก็โอเค พวกยาดำญี่ปุ่นเฟบี้นี่กินไปก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่ ยาดำญี่ปุ่นจริงๆก็ไม่จำเป็นหรอก ซื้อมาเพื่อ โชว์ชาวบ้านเฉยๆว่ามียาดีแต่จริงๆแล้วไม่ได้ผลอะไรเท่าไหร่หรอก นี่เลยอาหารบำรุงอาหารเสริมเนี่ยสำคัญ ทำจากไข่ไก่ส่วนผสมไข่ไก่แล้วผสมวิตามิน ฝรั่งก็คิดค้นมาอย่างดี ครับยังไม่ยอมลงยังบินอยู่ ต้องให้ลงก่อนเดี๋ยวชุดสองชุดสามชุดต่อต่อไปไม่ได้บิน ตอนนี้ก็เอาแค่พอสมควรอย่าไปหักโหม อย่าไปไล่หนัก เพราะมันถ่ายขนกันช่วงนี้ขนตัวขนอะไรมันก็น้อยลงขนหางมันตัวไม่มีเลย ให้บินธรรมดา ตามสบายบินยังไม่เข้าหลักสูตรบังคับ เวลายังเหลืออีกเยอะ ครับ ลอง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  ลอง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  ลอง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  โอเคนะครับบ๊ายบาย